วงการบันเทิงไทยเรียกได้ว่ามีเรื่องดราม่ามาไม่มีพักเลยค่ะ ล่าสุดทางด้านของติ๊กเจษฎาภรณ์พระเอกหนุ่มตลอดกาลค่ะ ได้ถูกโยงเกี่ยวกับกรณีดราม่าการเมืองเฉย เรื่องราวเป็นอย่างไรคมRecap จะพาไปติดตามกันค่ะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าเรื่องรอบตัวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ รวมถึงกรณีที่ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีนะคะ ที่เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Twitter ระบุว่าในความมืดมิด ไม้ขีดไฟแค่หนึ่งก้านที่จุดติดคนนับล้านในรัศมีไกลจะมองเห็นเปลวแสงสว่างจากปลายไม้ขีดนั้น แฮชแท็กยิ่งมืดยิ่งสว่าง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นในช่วงที่ข่าวการเมืองกำลังร้อนเลยทีเดียว เลยเจองานงอกชาวโซเชียลโยงเรื่องการเมือง ล่าสุดพระเอกหนุ่มของเรานะคะ ติ๊กเจษฎาภรณ์ได้ออกมาตอบเรื่องนี้กับสื่อเป็นครั้งแรกค่ะ
จะพูดแบบไหนก็แล้วแต่มันสามารถโยงได้หมดนะครับแล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดพูดถึงว่าในเรื่องของความเป็น เป็นประชาชนคนหนึ่งในสังคมผมคิดว่าในทุกๆคนเนี่ยครับเราสามารถที่จะ พูดเรื่องเอ่อความเป็นอยู่ความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ความรู้สึกของแต่ละคนนะครับมันมีความแตกต่างกันไปผมว่าเราอยากจะให้มีโอกาสเปิดเสรีในเรื่องของการพูดเรื่องพวกนี้โดยที่ มันไม่ใช่ทำให้พึงพอใจไม่พึงพอใจใครแต่ผมว่ามันคือแรงขับเคลื่อนที่เราทำให้สังคมแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆรวมถึงองค์ภาพรวมต่างๆของเราเนี่ยครับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีการที่ใครออกมาพูดหรืออะไรเนี่ยมันเป็นต้องโยงเรื่องของการเมืองเสมอไปนะครับเราอยากจะให้มองให้มุมมุมเปิดกว้างๆ แล้วก็แล้วก็มองให้มันเป็นเรื่องของ เอ่อ ความเป็นเรื่องปกติของของสังคมเราไม่จำเป็นต้องอธิบายไม่จำเป็นต้องอธิบายนะครับ แล้วก็ผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย ก็ก็จะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับตราบใดที่ผมคิดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิด ผมคิดว่าเราไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆบนโลกใบนี้เลย
เนื่องจากบางส่วนมองเป็นเรื่องดราม่าบางมุมคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ โดยทางด้านของติ๊กได้ตอบถึงประเด็นดังกล่าวว่าประโยคที่โพสต์ออกไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นเพียงแค่คำคมเท่านั้น โดยอิงถึงในเรื่องธรรมชาติและป่าเขาค่ะ ตามสไตล์ติ๊กเจษฎา ทั้งนี้แล้วติ๊กยังได้ออกมาบอกว่านะคะ ถ้าพูดถึงประชาชนคนหนึ่งในการออกมาแสดงความคิดเห็น เชื่อว่าทุกคนควรมีเสรีที่จะพูดค่ะ และหากมองเป็นเรื่องการเมืองก็ไม่จำเป็นต้องมาอธิบายเพราะว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปค่ะ ตราบใดที่ว่าเราได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอยู่ในความถูกต้องและไม่ไปริดรอนสิทธิของใครค่ะ ประเด็นร้อนดังกล่าวนะคะ พี่ติ๊กได้เคลียร์ชัดแล้วค่ะ แต่ว่าความร้อนไม่แพ้กันก็คือการหวนคืนจอละครในรอบหลายปีของติ๊กเจษฎาภรณ์ในเรื่องลมพัดผ่านดาวค่ะ หลังจากนี้คมRecap จะพามาติดตามอะไรอย่าลืมชมกันค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ